ก็ขอก้มกราบสวัสดีท่านคุณผู้ชม คุณผู้ฟังวันแม่ เพื่อนๆและน้องๆ number one number ตึง และมิตรรักแฟน Demon Legend อันนี้ไม่ดังจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรอยู่กับช่องชาวเดอะแก๊งไก่เอกเอกเอกมีเพื่อนๆและน้องๆครับที่ถามกันเข้ามาเมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม เป็นคลิปที่รีวิวเซนอิสึสายฟ้าสายกัปตันว่าพี่รีวิวไมเคิลแจ็คสันให้หน่อยครับ เออให้เราก็หาไปเถอะว่าให้ตัวไหนมันคือไมเคิลแจ็คสัน <laughs> ในเมื่อมังงะของดาบพิฆาตอสูรก็ยังไม่มีเลยทุกที่ก็ได้มาเจอกับชายคนหนึ่งนะที่เขานั้นน่าจะใช่กับไอ้น้องคนนั้นอ่ะที่บอกมาอืมเขาก็คือคิบุสึจิมุซันเฮ้ยเหมือนจริงๆ ทั้งทรงผมและสูทที่เขาใส่ character บทบาทที่โดดเด่นของมุซันเนี่ยเขานั้นเป็นผู้นำของ สิบสอง อสูรจันทรา ซึ่งเป็นองค์กรของอสูรที่แข็งแกร่งที่สุด อายุของมุซันน่าจะราวๆพันปี อายุยืนหมื่นหมื่นปี และวลีเด็ดที่มุซันชอบพูดกับมนุษย์และเสาหลักก็คือ
ในตัวของนายน่ะอยากมีชีวิตที่เป็นนิรันดร์ไหม มาร่วมมือกับอสูรสิ
พร้อมทั้งยังทำการวิจัยเพื่อให้สามารถอยู่กลางแสงแดดได้ ทำไมไม่ใช้โลชั่นล่ะ กันแสงแดด ยู วี ได้ ถ้าแดดร้อนมากมันจะแสบผิว ผมบอกได้เลยว่านักเล่นเกม e-sport Pro Player สายฟรีและ วี ไอ พี ทรงเติมลูกรักของใครๆหลายๆคนไม่ควรพลาดกับคิบุสึจิ มุซัน เป็นโมเดลไมเคิลมุซัน ใส่หมวกทรงปานามาสีขาว ทรงผมสีดำ ในตาสีแดง ใส่สูทสีดำผูกไทสีขาวทรงมาเฟียกางเกงสแล็กสีขาวทรงกระบอกขายาว รองเท้าหนังเงาโทนสีน้ำตาล เราอยู่กันกับมุซัน เอส เอส อาร์ หนึ่งดาวส้มธาตุอสูรสายกัปตันเลเวล สองร้อยห้าสิบ พลัง power อยู่ที่ หกแสนสามหมื่นห้าพัน เราเข้ามาดูพลัง power stat ของมุซันกัน พลังจู่โจมโจมตีอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพัน เค และพลัง เอช พี ค่า stack อยู่ที่ หนึ่งล้านจุดสิบหก เอ็ม ค่าพลังของเกาะอยู่ที่ สองพันสามร้อยแปดสิบสอง และค่าพลัง speed ของมุซันอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด ถือเป็นคิบุสึจิมุซันที่เพิ่มค่าพลังควบคุมภูมิคุ้มกันมาเพิ่ม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย เมื่อเปรียบเทียบกับเกียวเมน้ำแล้ว เอส เอส อาร์ สายแนวหน้าเลเวล สองร้อยห้าสิบ หนึ่งดาวส้ม ค่าพลังจู่โจมของเกียวเมแนวหน้าจะอยู่ที่พลัง หกหมื่นหนึ่งพัน ค่าพลัง damage จะน้อยกว่าของมุซันประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน หน่วย ส่วนค่า เอช พี ของเกียวเมแนวหน้าจะอยู่ที่พลัง หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่น ค่า เอช พี จะเยอะกว่ามุซันประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น หน่วย ส่วนค่าเกราะของเกียวเมแนวหน้าจะอยู่ที่พลัง สอง พันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ ค่าเกราะจะเยอะกว่ามุซันประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบสอง หน่วย ส่วนค่า speed ค่าความเร็วของเกียวเมแนวหน้าจะอยู่ที่พลัง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสอง หน่วย ค่าความเร็วจะน้อยกว่าของมุซันประมาณ ยี่สิบเก้า หน่วย สรุปแล้วคิบุสึจิมุซันจะได้ค่า stack damage และความเร็วที่มากกว่าเกียวเมแนวหน้า และยังต้านทาน debuff ค่า stack เลือดได้ดี และถ้าใส่ artifact ชุด เอช พี ก็จะเพิ่มความเสียหายตามค่าเลือดของมุซันให้กับศัตรูที่โหดจัดจัดถัดไปเราจะเข้ามาอ่าน skill แรกกันเลย skill ultimate ไสยเวทอสูรเลือดกระแสเลือดความพิโรธ สร้างความเสียหาย ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Attack โดยที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดของมุซัน แบ่งเท่าๆกันในเป้าหมายแบบสุ่ม สาม เป้าหมาย สร้างความเสียหายเพิ่มเติมเท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดของมุซัน เป้าหมายสูงสุดถึง หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Attack มุซันจะเพิ่มตนเอง สอง ระดับอย่างถาวร หกเปอร์เซ็นต์ ของจำนวน Attack มาตรฐาน เฮ้ยเป็นการสร้างความเสียหายที่โดยใช้ค่า เอช พี ของมุซันในการ boost พลัง damage ได้ถึง หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Attack เลยอย่างถาวร passive ติดตัว สอง ความเสียหายพิเศษเลือด เพิ่มพลังชีวิต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภูมิคุ้มกันเพิ่มอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นมุซันที่เพิ่มพลังชีวิตและพลังโจมตีและต้านทาน debuff ได้อย่างสมบูรณ์แบบอีกด้วย passive ติดตัว สาม สายเลือดอสูร ทุกครั้งที่คุณได้รับผลร้ายหรือผลประโยชน์ เพิ่มหรือลดเอฟเฟกต์การควบคุมความเสียหายตามกาลเวลา ความสำเร็จหรือความล้มเหลวจะถูกนับทั้งหมด เพิ่มพลังชีวิตของมุซันสูงสุด ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างถาวร และได้รับ Blood Shield แปลโล่เลือดเท่ากับมากถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดเป็นเวลา สอง turn เป็นมุซันที่ stack เพิ่มค่า เอช พี อย่างถาวร และยังมีโล่ที่คอยกัน เอช พี ที่จะสูญเสียไปของมุซันได้อีกด้วย passive ติดตัว สี่ ดัชนีเลือดอสูร การโจมตีพื้นฐานโจมตีแบบเป้าหมาย สาม เป้าหมาย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลัง Attack บวกกับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดของมุซัน และแบ่งเท่าๆกันระหว่างเป้าหมาย มุซันจะเพิ่มตัวเองอย่างถาวร หนึ่ง ระดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลัง Attack มาตรฐาน และยังรักษาตนเอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลัง Attack ของมุซัน เฮ้ยเป็นคิบุตสึจิ มุซันที่ยังโจมตีด้วยพลังชีวิต และยังรักษาให้กับตนเองได้เยอะกว่าอสูรทุกตัวจริงๆนั่นแหละ ถัดไปกับ skin ชุดสูทมุซันราชันอสูรเพิ่มค่า stack เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ และอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ผมยังไม่แน่ชัดนะ ว่าจะเป็นอะไร ก็ต้องรอเข้า global ก่อนถึงจะแปลได้ถูกนั่นเอง ก็อยู่กับเซิร์ฟเวียดนามนะเพื่อนๆและน้องๆตอนนี้ก็จะมารีวิวกับ skill ของมุซันให้ฟังนะครับผมเพื่อนๆที่ถามกันเข้ามาว่าพี่ตัวละครใหม่จังเลยเนี่ยทำไมผมไม่มีเออคือมันเป็นเซิร์ฟเวียดนามนะก็คือเอามาให้ดูก่อนการตัดสินใจที่จะเลือกเล่นนั่นเองแหละเรามาดูกันกับการอัปเกรดพลังนะตอนนี้ผมก็อยู่ที่พลัง สี่หมื่นแปดพัน เองในเลเวลหนึ่งร้อยห้าดาวเหลือง เอส เอส อาร์ ของมุซันก็มาอัปเกรดพลังเคนโดเรียบร้อยก็เพิ่มพลังมาที่ ห้าหมื่น พลังเลยนะของคิบุตสึจิ มุซันเราจะมาลงเล่นกับอารีนากันเลยตอนนี้ก็จะมาทดสอบทดลองให้ดูว่ามุซันเนี่ยจะปั้นได้ยาวจริงไหมที่จะมีการเลือกเล่นกับสายระดับต่างๆอืมก็มา refresh กันก่อนเลยแล้วกันเอาขอเลือกเล่นก่อนนะว่าจะมีใครให้ผมโจมตีบ้างพลัง สามแสนสี่หมื่น เอ่อพลัง สามแสนแปดหมื่นสี่หมื่น ตรงนี้ตัวละครน้อยหน่อยนี่ละกันเราอยู่ที่สีฟ้า สามแสนสองหมื่น ส่วนเขาอยู่ที่สีแดง สามแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน ก็จะมาลองเล่นกันนะ ก็จะเอามุซันลงเลยนี่นะพลังพอมุซันเลเวลหนึ่งร้อยลงเนี่ยพลัง power สามแสนสามหมื่นสองหมื่น เลยทีเดียวก็ใกล้เคียงสูสีกันมาดูกันว่าทักษะ ultimate ของคิบุตสึจิ มุซันเนี่ยจะเป็นเช่นไรนะกับ skill ultimate ของเขานั้นนี่ไงพอปล่อยโปรยเลือดเข้าไปโดนสามเป้าหมาย
俺はすごく心配しているって大切な仲間だ。
เนี่ยพอมุซันโดนโจมตีเขาจะสร้าง Blood Shield หรือโล่เลือดขึ้นมามากถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสายเวทอสูรเลือดกระแสเลือดความพิโรธ ultimate จากมุซันโดนเป้าหมายแบบสุ่มโดมะโทมิโอกะกิยูเรโงคุชินจูโร่ สามหมื่นเก้าพัน นะ สามหมื่นเก้าพัน เลยตอนนี้ Blood Shield และโล่เลือดของมุซันยังไม่แตกเลยยังอยู่กับตัว
大切な仲間だ。
มุซันก็สร้าง Blood Shield และโล่เลือดขึ้นมารอบที่สองเนี่ยพอมุซันโดนโจมตีเขาจะสร้าง
どうしたどうした。
Blood Shield หรือโล่เลือดขึ้นมามากถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสายเวทอสูรเลือดกระแสเลือดความพิโรธ ultimate จากมุซันโดนเป้าหมายแบบสุ่มโดมะโทมิโอกะกิยูเรโงคุชินจูโร่ สามหมื่นเก้าพัน นะ สามหมื่นเก้าพัน เลยตอนนี้ Blood Shield และโล่เลือดของมุซันยังไม่แตกเลยยังอยู่กับตัว
大切な仲間だ。
มุซันก็สร้าง Blood Shield และโล่เลือดขึ้นมารอบที่สอง
どうしたどうした。
เป็นการสร้างโล่เลือดที่ overfull อยู่เลยนะเนี่ย เมื่อเขาโดนเพิ่มหรือลดเอฟเฟกต์การควบคุมตามกาลเวลา หรือความสำเร็จหรือการล้มเหลวที่จะมีการนับทั้งหมดเลย เขาจะสร้าง Blood Shield หรือไอโล่เลือดเนี่ยขึ้นมาตามค่าพลังชีวิต ห้าเปอร์เซ็นต์ ของมุซันเอง เอาละเราจะเอามุซันลง พี วี พี แบบเดี่ยวๆเลย เอาแบบใส่เดี่ยวให้เต็มเหนียวไปเลยเพ่นะจัดมา ก็จะเอามุซันลงก่อนเลยแล้วก็เอา อืมเอาไป support หน่อยก็แล้วกันกับเนซึโกะว่าเขาจะ heal แล้วก็เพิ่มโล่ Blood Shield ได้อย่างดีหรือไม่กับมุซันตอนนี้ นี่เขาก็เพิ่ม Blood Shield ขึ้นมาแล้วหนึ่งรอบ อ่าก็เออ
สายเวทอสูรเลือด กระแสเลือดความพิโรธ
ใส่ศัตรูเข้าไปแบบสุ่มเข้าไปหกหมื่นสองนะหกหมื่นสองแล้วทีเดียวเฮ้ย เอาละครับเพื่อนๆและน้องๆมีความคิดไอเดียกับคิบุตสึจิ มุซันอย่างไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันใต้โพสต์ได้เลยครับส่วนตัวผมนี่คิดว่ามุซันเป็นตัวที่ damage เลือดได้อย่างดีเล่นได้กับทุก comp combo เลยทั้งถึกทั้ง tank stack boost เลือดเยอะจัดจัดมีทั้งโล่ damage ตามค่า เอช พี ได้อีกด้วยก็จบกับการรีวิวคิบุตสึจิ มุซันแล้วมีเพื่อนๆและน้องๆนะครับผมที่ได้ถามกันเข้ามาว่าพี่รีวิวทีมหลักให้หน่อยครับเออพี่สอนโหลดเซิร์ฟเวียดนามให้หน่อยครับผมโหลดไม่เป็นและก็ตัดคลิปให้หน่อยเอาที่พลาดออกอืมก็รอคิวถัดไปนะครับผมท่านจะได้ชมกับคลิปที่ท่านผู้ชมได้บอกกันมาเลยก็ขอสักสคริปต์ก่อนจะจากกันไปและกันสคสวันแม่ก็อย่าลืมบอกรักแม่ในวันแม่ด้วยนะครับชอบคลิปนี้เป็นกำลังใจให้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดสั่นกระดิ่งติ๊กตอกติ๊กตอกเพื่อที่จะไม่พลาดกับเกม Demon Legend ดาบพิฆาตอสูรแล้วพบกันใหม่เพื่อนๆชาวเดอะแก๊งไก่เอกเอกเอก See you again. Thank you for watching.